เรื่องราวของพระวัปปะเถระ วัปปะเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้มั่งคั่งในแคว้นโกศล มีชาติตระกูลสูง และได้รับการศึกษาตามแบบพราหมณ์แต่เยาว์วัย เขาเป็นผู้เฉลียวฉลาด ชอบสืบค้นความจริงในโลก และเชื่อมั่นในอำนาจของบุญและบาป ด้วยจิตใจใฝ่สงบ เขาจึงมักใช้เวลานั่งสมาธิ และพิจารณาธรรมชาติของชีวิตอยู่เสมอ เมื่อเขาเติบโตขึ้น ได้รู้ข่าวการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ แห่งกรุงกบิลพัส และได้ยินคำทำนายของพราหมณ์หนุ่มชื่อโกณฑัญญะ ว่าเจ้าชายองค์นี้จะทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต คำทำนายนั้นทำให้วัปปะเกิดความเลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง และตั้งใจว่าหากวันหนึ่ง เจ้าชายออกบวช เขาจะละทางโลก และติดตามไปเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นด้วยเช่นกัน การต่อมา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จออกผนวช วัปปะได้พบกับโกณฑัญญะอีกครั้ง ทั้งสองเห็นพ้องกันในศรัทธา จึงชักชวนพราหมณ์หนุ่มอีกสามคนคือ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ออกเดินทางไปบำเพ็ญเพียรทางจิตพร้อมกัน ทั้งห้าคนจึงกลายเป็นหมู่พราหมณ์ ผู้แสวงหาความหลุดพ้น และร่วมกันเข้าสู่ป่าลึกที่อุรุเวลาเสนานิคม เพื่อฝึกตนในทางทรมานจิต วัปปะ ผู้มีความเพียรจัด เป็นหนึ่งในผู้เคร่งครัดที่สุด เขาอดอาหารวันหนึ่งกินเพียงผลไม้ลูกเดียว บางครั้งถึงกับหยุดหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทนได้ ด้วยความเชื่อว่า ความทุกข์จะชำระจิตให้บริสุทธิ์ แต่ในส่วนลึกของใจ วัปปะก็ยังไม่พบความสงบ เขาเริ่มรู้ว่าความทุกข์ทางกายมิอาจดับทุกข์ทางใจ และเขาเริ่มสงสัยในหนทางนี้ ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงละวิธีทรมานตน แล้วหันสู่ทางสายกลาง เมื่อวัปปะเห็นเช่นนั้น เขาเข้าใจผิด คิดว่าพระองค์ละเพียรเสียแล้ว จึงร่วมกับเพื่อนทั้งสี่ออกจากที่นั้นไปอยู่ที่ป่าอิสิปตะมฤคทายวัน จนในที่สุด เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้และเสด็จไปโปรด วัปปะจึงได้ฟังพระธรรมอันแท้จริง เข้าใจว่าความหลุดพ้นไม่ได้อยู่ที่การทรมานกาย แต่อยู่ที่การรู้เท่าทันจิต จากพราหมณ์ผู้ทรมานตน สู่นักบวชผู้เห็นทางแห่งปัญญา วัปปะได้บรรลุธรรมและกลายเป็นหนึ่งในภิกษุห้ารูปแรกของพระศาสนา ผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า